กระบะตอนเดียวเครื่องยนต์เบนซินผ่อนสบายๆแค่เดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Hilux Vigo ตอนเดียวเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส Lpg ปี สองพันสิบสอง โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเทา พวงมาลัยพาวเวอร์ เกียร์ธรรมดา ติดแก๊ส Lpg ระบบหัวฉีดเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ แถมตู้สูงมูลค่า สองหมื่น บาท สูง สองเมตรสิบ แถมให้ฟรีๆเลยค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ ตู้สูงสั่งทำเลยนะคะ มูลค่า สองหมื่น บาทนะคะ สูง สองเมตรสิบ ค่ะ ขนของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ เสริมแหนบเรียบร้อยแล้วค่ะ ถังแก๊สอยู่ด้านล่างค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี แอส ไอ นำหน้า เอส ไอ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ